สวัสดีค่ะ พวกเราจากกลุ่ม7ย่อย พวกเราจะมานำเสนอถึงแนวคิดและความเป็นมาของชนชาติไทย โดยหัวข้อเรื่องก็คือ ชนชาติไทยที่มีถิ่นกำเนิดบริเวณมณฑลเสฉวนและมณฑลยูนานนั่นเองค่ะ เชิญรับฟังได้ค่ะ
1. ชื่อแนวคิดและความเป็นมาของชนชาติ โดยเรามีชื่อแนวคิดคือชนชาติไทยมีถิ่นกำเนิดในบริเวณมณฑลเสฉวนและมณฑลยูนนาน โดยความเป็นมาเชื่อว่าถิ่นกำเนิดของไทย อยู่ในบริเวณมณฑลเสฉวนถูกจีนรุกราน แล้วอพยพลงสู่ยูนนานและแหลมอินโดจีนค่ะ 2. ผู้เสนอแนวคิดทฤษฎี คือเดเรียนเดอคูปารีศาสตราจารย์อังกฤษประจำมหาวิทยาลัยลอนดอน เป็นผู้เชี่ยวชาญทางภาษาศาสตร์ของอินโดจีน เป็นเจ้าของความคิดนี้ มีผลงานชื่อว่า The Cradle of the Sun Race ตีพิมพ์ในปีพ.ศ. 2428 ค่ะ โดยอาศัยหลักฐานจากจีน พิจารณาความคล้ายคลึงกันทางภาษาของผู้คนในจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วสรุปว่าคนเชื้อชาติไทยตั้งถิ่นฐานอยู่ในดินแดนจีนก่อนจีนค่ะ
3. หลักฐานสนับสนุนการอพยพการตั้งถิ่นฐานของชาวไทยในมณฑลเสฉวนและมณฑลยูนนาน ก็ยังคงเป็นที่หัวข้อที่ถกเถียงอยู่ แต่ทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่าชาวไทยอพยพมาจากทางตอนกลางของจีนและทางตอนใต้ของจีน และบางส่วนอาจจะเคยอาศัยอยู่ในอาณาจักรนาน
และสุดท้ายนี้ในหัวข้อที่ 4 นะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล จากการศึกษาทฤษฎีแนวคิดของเตเรียนเดลาคูเปรี ที่นำเสนอแนวคิดที่มาของคนไทย โดยใช้การเชื่อมโยงของภาษาที่คล้ายกัน จนเชื่อมโยงถึงรากเหง้าของคนไทยในปัจจุบัน โดยชาวไทยในสมัยก่อนอพยพมาจากมณฑลทางตอนกลางของจีน นั่นคือมณฑลเสฉวน และมณฑลทางตอนใต้ของจีน นั่นก็คือมณฑลยูนนาน โดย เพราะว่าปัจจัยการขยายตัวของอาณาจักรต่างๆ ทำให้ผู้คนอาจจะกังวลถึงความเป็นอยู่แล้วก็ความปลอดภัย จึงได้อพยพออกไปหาที่อยู่ใหม่นั่นเองค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ